ท้ายนะหมายเลขห้า
ห้า
ขออนุญาตถามเองเนาะ
ข่าวญาติถามเอ่ย
ขออนุญาตถามเอง
เพราะว่าเธอมาพร้อมความสวย แต่ความบวยของเธอต้องลอดขามอง ถึงจะเห็น คำถามของคุณนะคะคุณคิดว่าคุณจะรับตำแหน่งหรือไม่ แล้วถ้าไม่ได้คิดว่าเพราะอะไร ไหนตอบสิ
ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพี่น้องชาวเกาะสีชังทุกคนค่ะ เผอิญวันนี้ดิฉันก็ไม่ได้ตั้งใจมาประกวดสักเท่าไหร่ เมื่อเห็นน้องๆ เมื่อเห็นน้องๆมี มีความร่วมมือประกวดกันน้อยดิฉันก็เลยมาเพิ่มพลังอีกสักคนหนึ่งเป็นห้าคนค่ะ ส่วนได้หรือไม่ได้นี่ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการกับ ผู้ชมทั้งหลายนะคะดิฉันก็ ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรสักเท่าไหร่ค่ะ มันขึ้นอยู่กับสายตาคณะกรรมการและคนมองค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับ
ค่ะ
น้องเก๋นะครับหรือบางเก๋ของเรานะครับ
นางตอบได้เลิศ นางไม่เคยยอม้
โอ ช่วงนี้ตอบครบหมดแล้วนะครับ
ว่าอีนี่กินหน้ามากเลยอาจารย์ขอไปอยู่ซีกนู้นได้ไหมคะ
ก่อนที่ ฮะ ก็ก็
เหมือนนางจะฉกหน้าฉันยังไงไม่รู้
ก็ต้องหนีมาทางฝั่งนี้ไม่กล้ายืนฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับก่อนที่จะลงจากเวทีนะครับก่อนที่จะลงจากเวทีนะครับต้องขออนุญาตให้ทั้งห้าสาวงามนั้นนะครับ กราบแบบยกมือไหว้นะครับแบบถูกต้องนะครับของสาวไทยนะครับ แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเดินลงนะครับก็ขออนุญาตนะครับกราบท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะครับเสร็จแล้วลงนะคะ
ตามธรรมเนียมแล้วก็วัฒนธรรมประเพณีไทยนะครับพร้อมหรือยังครับพร้อมครับเชิญได้ครับ
ตามลำดับเลขเลยนะคะ
กราบพร้อมกันนะครับ
ค่ะ สาม
ยกมือไหว้พร้อมกันโอ้โห
สามสี่
งามอย่างไทย
โอ้โห
ครับ
ชีกล้าย่อเพราะชีเอาเบาะหนุนหลังมาค่ะ
ครับขอบคุณทั้งห้าสาวงามครับช่วงนี้เชิญลงไปพักผ่อนเดี๋ยวขึ้นมาแสดงความสามารถทางด้านหน้าเวทีครับ
ชีพกเบาะมาค่ะ ค่ะขอเชิญพักผ่อนก่อนนะคะ ค่ะ ได้ชมกับการแสดงช่วงต่อไปนะคะ ให้บรรดาสาวงามได้ลงไปโปะแป้งกันสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ก็ยกเวทีให้กับลองต่อเลยนะคะเดี๋ยวหนูค่อยขึ้นมาตอนช่วงบรรดาสาวงามขึ้นแล้วกันนะคะ
จ้า ขอบคุณน้องสายทองมากจ้า
ค่ะ มาตามกันมาทีละนาง ตามมา ตามมา เอาต้นกล้วยเลยนะคะขอต้นกล้วยค่ะเพราะชีจะเข้าต้นกล้วยกันแล้วค่ะ อีหนูเดินมานี่ลูก ตามคุณนายแม่มานี่
แกยังไม่
ค่อยๆย่องลูกค่อยๆย่อง
แกยังไม่อยากลงจากเวที
นางพยายามจะไม่ลงอยู่นางเดียวลงได้เลยค่ะ ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ ตอนลงกรุณามองบันไดกับรองเท้าก็ด้วยนะคะ ไม่ได้ลุกไม่ขึ้นเพราะอะไรนะคะหนักนม เหนื่อยแท้
แกเดินเหมือนทหารเลยแกเดินเหมือนทหาร นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งห้าสาวงามนะครับ